สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ โน๊ตแพทริเซียเคลื่อนไหวแล้ว หลังไม่เห็นภาพหวานถูกมองเลิกกัน เห็นเงียบๆไร้ภาพหวานจนหลายคนจับตาความสัมพันธ์ โน๊ตแพทริเซียเคลื่อนไหว หลังไม่เห็นภาพหวานถูกมองเลิกกัน โดนจับตามองจนต้องออกมาเคลื่อนไหวสยบขาเมาส์นางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดกับแฟนหนุ่มไฮโซโน๊ตวิเศษ ถูกมองว่ายังรักกันดีอยู่หรือเปล่า เพราะไม่เห็นเคลื่อนไหวภาพหวานๆด้วยกัน โดยเฉพาะ ไอ จี ของโน้ตวิเศษ ไม่ลงรูปคู่และไม่ได้โพสต์รูปมานานหลายเดือน ล่าสุดทั้งสาวแพทและไฮโซโน๊ตต่างออกมาเคลื่อนไหว โดยสาวแพทริเซียโพสต์คลิปใน ไอ จี Story ขณะไปกินข้าวกับเพื่อนๆ ซึ่งมีทั้งคนในวงการอาทิปันปันสุทัศตาและวุ้นเส้น วิริฒิพา ไปด้วยที่ร้านอาหาร จากนั้นใน ไอ จี Story ของหนุ่มโน้ตก็ได้โพสต์ภาพคลิปกินอาหารร้านเดียวกันกับแพทริเซีย โดยอาหารลักษณะเหมือนกันที่วางเรียงบนใบตองเหมือนกัน เรียกว่าคลิปภาพสยบขาเมาส์ได้เลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ